ได้แต้ม
เซต3แรลลี่นะเซต3อ่ะ
ส่งต่อ14-11 เม็ดเดียวนะครับ
แมตช์สุดท้าย
เอา 0-0
นั่นแหละ หมูให้ตายหมูให้ตาย
ได้ ได้แต้ม 1-0
ดีอย่างเงี้ยมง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 อย่างเงี้ย พยายามให้ติดเน็ตมงอย่างนี้แหละ
สแตมป์ได้แต้มครับ 1-2
แล้วบอกเข้าในไงกรรมการ
ได้แต้มครับ 2-2
ดี ดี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  ไปไหนแล้วหนุ่มอ่ะหนุ่มไหนแล้วหนุ่มอ่ะ
ได้แต้มครับส่งต่อ 3-2
ดีลงแล้ว ตั้งไว้ตั้งไว้ ดี ออก ดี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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ได้แต้มครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ส่งต่อ 4-2
เงียบหน่อยครับเงียบหน่อยกำลังเสิร์ฟ ดีดีดี ตั้งไว้ตั้งไว้ หมดครับหมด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 โดนไฟครับ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ได้แต้มครับส่งต่อ
เสิร์ฟข้าม 100%
5-2
เสิร์ฟข้าม 100% นะ
อะไรนะ
เอานะเอานะเอานะ
เอานะ ออกครับ ได้แต้ม3-5
สวย
ยังไม่หมดครับ
ไฟฟ้าโดนหัวแล้ว
ไม่ ต่อครับต่อไม่ฟาว
ดี ลงลงลง หัวดีหัวดีหัวดี
ได้แต้ม6-3
อย่าเก่งอย่าเก่ง ดี ตั้งไว้ตั้งไว้ของเรานะ ไม่ต้องตีตั้งใกล้ๆหน่อย
ได้แต้มครับ
สูสีสูสี
เปลี่ยนทรง4-6
ดี ดีดีใจเย็นใจเย็น
ส่งต่อ
ใจเย็นใจเย็น
7-4
ดีกล้วยดี ไปไหนตอนไหนแล้วนะ กินเองนะกินเองนะ
สวย
อยากถามอยากถามอยากถามนี่นั่นแหละ
หมดครับหมดครับ
ถอยหลังถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย
ได้แต้ม
อย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
5-7
ดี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  เปลี่ยนแดนเปลี่ยนแดนเปลี่ยนแดนแปดแล้ว
ได้แต้มเปลี่ยนแดนครับ
ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น
ได้แต้มส่งต่อ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
8-5
สวยสวย ขวาเลย
เดี๋ยวนะดี เอาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างที่คุยไว้เลยอ่ะ
6ใช่
เหนียวไว้เหนียวไว้เหนียวไว้
ได้แต้ม6-8
ได้ใจโค้ชจริงเลยอ่ะ ไปไหนตอนไหนแล้วไปแล้วนะ ไปก่อน เฮ้ย ไว้กินดี เฮ้ย
ดี ไม่ฟาวไม่ฟาวไม่ฟาว ไม่ฟาวไม่ฟาวไม่ฟาว
ไม่ฟาว
ไม่ฟาวไม่ฟาว ไม่ฟาวไม่ฟาว
เขาถีบกันเองไม่ฟาว
ถีบหัวนี่
ได้แต้มครับ9-6
ส่งตัวหน่อย
เดี๋ยวนะจอม เอาดิเขาไม่เอา เขาไม่เอาเราเขาไม่เอาเรา เขาไม่เอาเรา ได้ใจกูจริงๆลูกนี้
ได้แต้ม
ได้ใจกูจริง
8-10
ใจเย็นใจเย็น
แต้มเองสองแต้มเอง ลืมไป ไปไหนตอนไหนแล้ว
ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้
ไปแล้ว เว้ยมิดแล้วออกแล้ว
ได้แต้ม
ได้ใจกูจริงเว้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
9-10
แต้มเดียวแต้มเดียว นั่นแหละนั่นแหละเอาเอาเอา ดีใจเย็น เฮ้ยเฮ้ย
ยังไงยังไงค่ายตาย
7-3ใช่ป่ะ เลลี่ทั้งทางนู้นได้
10 เท่า
10 เท่า
พอ เดี๋ยวเตะปากกรรมการ
ได้แต้ม 11-10
ดีดีดีใจเย็น
ไม่เป็นไรแต้มเดียว
สวย
ดีกล้วยดี ไปไหนตอนไหนแล้วมาจะไม่เข้าแล้ว ดีดี ไปดี รถดีไป โอ้ย
ไม่ทันไม่ทัน
ได้แต้มครับ 11-11
ดี ไปไหนตอนไหนแล้วไปเกิน
ลงลงลง
ได้แต้มครับ
ยังไงวะเนี่ยกรรมการเนี่ย
เดี๋ยวโดนใบเหลืองนะ
การ2กรรมการ3เนี่ยอย่าโกงกันนะ
เว้ยขาเว้ยดี
ดี ดีดีดีใจเย็นใจเย็น
ได้แต้ม
สวยสวยสวย แต่เที่ยงเท่าไหร่แล้วหนึ่งหลังเปล่า หนึ่งหลังหรือเปล่า
13-11
ใจเย็นใจเย็น สวย ตั้งไว้ตั้งไว้ ดี โอ้
12-13
นั่นแหละ เดี๋ยว วิ่งแล้ว ดี ไปแล้ว ไปแล้ว
ได้แต้มครับ
ยังไงยังไง
13 13
ยังไง
กลับบ้านไปแล้วนะ เยี่ยม ไป
แกแล้วแกแล้วแกแล้วเอา เว้ยเว้ยเว้ย
เอานะเอานะเอานะ
แกก่อนเดี๋ยว
ไป แกแล้ว
เอา
ไม่ข้ามไม่ข้ามไม่ข้าม ไม่ข้ามนะกรรมการ
แตมปิ้งได้แต้มครับ14 13ลูกเดียวครับ
ลูกเดียวนะลูกเดียว
ลูกเดียวครับ
ใจเย็นใจเย็น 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 ดี
มาเลยกล้วยมาเลย
ดิวเปล่ากรรมการดิวเปล่า
14 เท่าแต่ว่าให้เล่นไม่เกิน18นะครับจะห่างกัน2ลูกห่างกันให้เล่นไม่เกิน18นะแต่ถ้าห่างกัน2ลูกก่อนชนะเลย
เขาไม่เอาต้องเอาแล้วเนี่ย
14 14
ไปแล้วไปไปแล้ว
ดี ดีดีดีสวยอย่างเงี้ยดีแล้วดีแล้ว
ได้แต้ม 15 14ลูกเดียวครับ
เอาให้ได้เติมเอสอะเติมเอสอะ
15 14
เน็ตเน็ตอ่ะ
นั่นแหละ
อ้าวเว้ย
แต้มครับ15 15กลับ
ให้ดีนะให้ดีนะ
มาเหมือนเดิม0-0
เดี๋ยว ได้ ดีดี
ได้แต้มครับ 1-0
เอาอย่างเงี้ยเล่นอย่างเงี้ยเล่นอย่างเงี้ย
ลูกเดียวครับ
เอาให้ได้เอาให้ได้ ดี ต้องให้ดี นั่นแล้ว
Stamping ชนะครับ
ไอ้ผายต่างคนต่างเจ็บแล้วหาเก็บเน็ตชนะที่เก็บตะกร้อ
โอ้สู้กันได้มันจริงๆมันอย่างนี้เดี๋ยวตะกร้อ
มันมาก